การวิ่งนะครับก็เป็นการลดน้ำหนักที่ดีอีกหนึ่งวิธีนะครับ เพราะว่าการวิ่งเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการให้เราเผาผลาญพลังงานได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ การวิ่งเนี่ยเราควรจะวิ่งตั้งแต่ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าการเผาผลาญพลังงานเนี่ยจะเริ่มเผาผลาญได้มากขึ้นในช่วง 30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ การเตรียมตัวก่อนที่จะวิ่งนะครับ ก็คือเราต้องกินอาหารเบาๆก่อน ไม่ใช่กินอาหารแบบพวกมื้อหนักนะครับ เพราะว่ากระเพาะเนี่ยจะขยายตัวแล้วจะไปบังปอดทำให้เราเวลาวิ่งเนี่ยเราจะอาจจะจุกได้ เราควรจะกินพวกอาหารที่ให้พลังงานสูงนะครับ เช่นกล้วยอะไรพวกนี้ก่อนวิ่งนะครับ ไม่ควรกินอาหารหนักเกินไป ก่อนวิ่งนะครับ ต้องทำการวอร์มร่างกายก่อนทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไปวิ่งเลยเนี่ยกล้ามเนื้อมันอาจจะเกิดการอักเสบและทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บได้ครับ แล้วพอเราวิ่งเสร็จนะครับ เราควรจะต้องมีการ cool down ทุกครั้งครับ เพื่อปรับสภาพให้ร่างกายเรา รับกับ สิ่งที่เราไปพอไปวิ่งเนี่ยเราก็เกิดอาการบาดเจ็บอาการอะไรต่างๆ เราก็ต้องปรับร่างกายให้เราพร้อมรับกับอาการต่างๆนะครับ การที่เราจะวัดระยะว่าเรามีการวิ่งมีการออกกำลังกายที่ดีต่อร่างกายของเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูว่า ความเร็วของในการวิ่งของเราเนี่ยสัมพันธ์กับอัตราอื่นๆของร่างกายเราหรือเปล่า ก็คือเราต้องดู pace ในการวิ่งของเราก่อนนะครับ ว่าเราอยู่ pace ไหน ถ้า pace เนี่ยก็คือว่าดูจากว่าภายใน 1 กิโลเนี่ยเราวิ่งได้เท่าไหร่ ถ้าเลขน้อยเนี่ยเราจะเป็นคนที่แข็งแรง เราจะเริ่มวิ่งเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็น pace ช้าๆเนี่ยก็คือเป็นพวก เริ่มต้นวิ่งก็คือพวก pace ตั้งแต่ 6 7 8 9 10 นะครับ ก็คือ ถ้า pace น้อยเนี่ยก็คือ เป็นคนที่วิ่งเก่งแล้ว แต่ถ้าเป็น pace มากเนี่ยก็คือเป็นส่วนมากจะเป็นพวกมือใหม่หรือว่าพวกเริ่มวิ่งนะครับ ก่อนเริ่มวิ่งนะครับ สิ่งที่ควรมีก็คือจะเป็นกางเกงวิ่ง เสื้อวิ่ง เสื้ออะไรก็ได้ครับที่จริงก็คือให้มันเหมาะกับตัวเราให้มันระบายอากาศได้ดี ส่วนรองเท้าเนี่ยควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ แต่ถ้าแบบว่าเป็นพวกที่แบบว่าวิ่งแบบเท้าเปล่าเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ครับ แต่ต้องผ่านการเรียนรู้มาก่อน ก็คือก่อนที่เราจะวิ่งเนี่ยเราก็คือต้องเตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูการวิ่งทดลองก่อนนะครับ
พอแล้วพี่